เทได้บ่นี่
ได้
เอาบ่
ได้บ่หลาย
จะไปหาแต่จักโมงนี่นะ
หาไปหากับเมื่อกี้นี่ นี่หาอยู่นี่นะหมดคนหา
ได้จักมื้อแล้วมาเฮ็ด
สองมื้อนี่
สองมื้อนี่
แม่น
เฮ็ดนำกันจักคนนี่วะ
สอง
สองคน เอ้า อันทางบ่าวอีกเพิ่นผู้หนึ่งเด้อซะ
คาเวียก
ก็เนาะ มันสิบ่สั่นกิ่งดิ่งพุ่นบ่นี่ ระวังเด้อนี่เด้อ จักหน่อยเป็นวินนี่พอแฮงเด้อนี่เนาะ ไปอันขุดตอนใดนี่ เอาเดี๋ยวได้ป่านนี้เนาะ ฟ้าฝนก็มาเลยพี่น้องเอ้ย รอบเช้านี่ก็แดดแท้แดดว่า เอ้า ตกมาเที่ยงหรือว่าบ่ายนี่ก็ปกเปกปกเปกลงเลยเนาะ หรือว่าเป็นนำสถานที่บ่ หรือว่าแนวใดนี่
ฝนตกมามีหม่องอยู่เด้อเฮือนนอน
ຮົ່ວบ่
ຮົ່ວเด้ ຕໍ່ສັງກະສີບໍ່ໄດ້.
ເອົາເນາະ ຊ່າງວ່າແທ້ນີ້ ເຮືອນນ້ອງໄຊພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາເນາະ ກໍຖືວ່າມາພົບມາເຈີກັນເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍທາງບ່າວບຸນນຳເນາະ ພົບພໍ້ກັນກັບທີມງານຕັ້ງແຕ່ສົງການພຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ພົບເຈີກັນ. ພໍດີແລ້ວນີ້ເນາະ ເຂົ້າມາຢ້ຽມມາຢາມຖາມທາງຊ່າງກ່ອນ ເພາະວ່າທາງເຮືອນນ້ອງປູນາກະງານເກັບຕົກເລື່ອງຫ້ອງນ້ຳເນາະ ທາງບໍ່ຊຽງກໍຍັງບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໄປເບິ່ງຢູ່ ແຕ່ວ່າຖາມລາວນີ້ແຫຼະ ຖ້າວ່າລາວວ່າແລ້ວກໍແມ່ນວ່າໂອເຄເນາະ ມື້ໜ້າມື້ໃນເຮົາຈັ່ງເຂົ້າໄປຢ້ຽມຢາມອັບເດດເບິ່ງນຳກັນເນາະ.
ແຮງເຂົ້າໄດ້
ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ບໍ່ໄຫວແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປແລ້ວ. ໂອ້ ເອົາ ປຶກປັກປຶກປັກມາແລ້ວເນາະ ເຢັນໃຈຢູ່ເນາະ. ຂອງປູກຂອງຝັງພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າເປັນໜໍ່ໄມ້ ຊິໄດ້ປົງແລ້ວກໍຫາຢູ່ຫາກິນ ຟ້າຝົນຕົກລົງມາເລີຍ. ເປັນໄມ້ເປັນຕອກເນາະ ຄັກແທ້ນີ້. ໂອ້ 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 ເອົາ ເອົາ
ໜໍ່ໄມ້ນະ
ໃຊ່ເນາະ.
ບໍ່ມີ ໝົດເພິ່ນຫາແລ້ວ.
ໝົດເພິ່ນຫາ ແມ່ນເພິ່ນຫາເບິດບໍ່? ເບິດເພິ່ນຫາ.
ຕື່ນສວຍຫັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນຮ້ອງອັນນີ້ແລ້ວ. ໄປຫາໜໍ່ໄມ້ມາຊັ້ນບໍ່? ກໍບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍປານໃດອັນນີ້ເນາະ.
5 ໂມງ.
ໜໍ່ໄມ້ບໍ່ຄ່ອຍ ແຕ່ວ່າແຊບໄດ໋ ຄັນນ້ອຍຊີ້ກະ. ບໍ່ໄດ້ໄປໂຮງຮຽນບໍ່? ຄືວ່າໄປຫາໜໍ່ໄມ້?
ໄປ.
ພັກທ່ຽງ.
ຈັກໂມງແລ້ວນະບໍ່?
ບ່າຍໂມງນີ້ໄດ໋ ບ່າຍໂມງ 38 ນາທີ.
ບ່າຍໂມງ.
ໄປຈັກໂມງ?
2 ໂມງ.
ໄປ 2 ໂມງ.
ຈັກໂມງ? ບ່າຍໂມງ ບ່າຍເທົ່າໃດ?
38.
ຈັກໂມງ?
ບ່າຍໂມງ 38.
ບ່າຍ ຂ້ອຍບໍ່ຮູ້ 1 ໂມງ.
ກໍ 1 ໂມງ.
ອໍ
1 ໂມງ 39 ນາທີ.
บ่าย 2 โมงว่าจะไป
ไปก็ครูบ่ได้สอน ครูบ่ได้มา
เอาครูบ่ได้มาบ่ได้สอนก็บ่ไปเท่านั้นแหละสาฝนก็ตกแหละ ปุกปักปุกปักอยู่นี่เนาะ พอแกงอยู่บ่นี่
โอ้ย
ฮะ
พอดอก
โอ้ย หน่อไม้กันเนาะ
น้อย
เบิ่งเทได้บ่นี่
ได้
เอาบ่
ได้บ่หลาย
จะไปหาแต่จักโมงนี่นะ
ไปหาก็เมื่อกี้นี่ นี่หาอยู่นี่นะ หมดคนหา พอดี พอดีข้อยมาก็เห็นบ่เสียงเลย
พอดีก็ออกมาเจอกันเลยเนาะ แหนงหน่อไม้
เขาบ่กล้าไปหาอยู่ไกล
เนาะ เฮือนเจ้าอันสร้างเพิ่นมาได้เฮ็ดได้จักมื้อแล้ว
เขาลืมแล้ว
ฮะ
เขาลืมแล้ว
ได้บ่ 3 มื้อนี้
โดย 3 มื้อนี้แหละ
เนาะ หามาเพิ่มอีกเนาะ มันจังได้พอแกง
หามาเพิ่มอีกเลย
อ๋อ บ่ยังอะนะ ป้าเจ้าบ่นั่นน่ะ เราขนมันมาว่าสิเฮ็ดน่ะ
ขนมันมา
ขนมาปลูกบ่ หรือว่าเอามาไว้
ขนมาปลูก
อันนี้ก็แม่นได้นี่ก็เนาะ มันข้างๆ นี่เนาะ
โดย เบิ่ง ไว้นี่ก่อน
ไปหาหน่อไม้เนาะ โอ้ย น้อยเดียวพี่น้องเอ้ย
ยัง หาเพิ่มอีก ไว้นี่ก่อน
อันน่ะ เวลาฝนตกนี่รั่วอยู่บ่หลังคาเฮือนเจ้า
รั่ว
รั่วหลายอยู่บ่
หลาย
มันรั่วลงแบบใดน่ะ มันเป็นซึมลงบ่ หรือว่ามันเป็นแบบใด
มัน
ซึมลงตามรูสังกะสีบ่
โดย ซึมตามรูสังกะสีแล้วก็ซึมมองแผ่นขึ้นประกบกันน่ะ
เพราะคันตกแฮงนี่แม่นว่าเปียกแล้วนี่เนาะ
โดย เปียกหมด
อ้าว เนาะ จังว่าแท้นี่ ฝนซึมเนาะ
โดย
ฝนตกก็ตกมิดใหญ่ มิดใหญ่ มิดแบบ โอ้โหดอยู่ได้นี่ เอาเนาะ ใช้ปอกบ่แล้วครับ ไปโรงเรียนบ่บัดนี้ เนาะ จังหน่อยจังปอกต่อ ตกพอแก้ฮ้อนนี่ซื่อดอกนี่นะ บ่ได้แม่นตกแบบว่าแฮงหรอก คักแล้วเนาะ ห้องน้ำห้องครัวติดในเฮือนเลย มันก็แน่นเท่านั้นแล้วเฮือนนี่ คักแล้วนี่เนาะ เอาสบายดีเด้อทั้งสร้างเฮาเด้อ
ได้ดี
ได้จักมื้อแล้วมาเฮ็ด
สองมื้อนี่
สองมื้อนี่
แม่น
เฮ็ดนำกันจักคนนี่วะ
สอง
สองคน เอาอันทางบ่าวอีกเพิ่นผู้หนึงเด้อซะ
ก็เวียก แบบนี้เพิ่นสองคน เฮ็ดนำกัน
ขาเวียกเนาะเลยเฮ็ดนำกันสองคน
สองคน
โอ้ยตกแล้วบัดฮ้อนแล้วบัดนี้
เราเห็นเราไม่ได้เห็นเราการแต่งเรา
อันห้องน้ำทางน้องปูนาเจ้าเก็บตกได้หรอบ่ เพราะว่ายังบ่ได้เข้าไปเลย
โตกระเบื้องจากนั้นแผ่นก็เหลือไปสามสี่
มันยังเหลืออยู่บ่กระเบื้อง
มีสามสี่แผ่นนี่นะ
อ๋อหรือบ่หลายปานใดเนาะมันพอดีแล้วเอาเก็บไว้หั่นแหละ
บ่หลาย
สิเข้าไปก็ย่านเราบ่อยู่แน่ก็เลยอันนี้ เพราะส่วนหลายเขาเจ้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน คักแท้นี่เนาะ ห้องน้ำทางนี้บ่เพิ่นเฮ็ด
นี่
ห้องน้ำอยู่เทิงห้องครัวอยู่พุ่นเนาะ เท่ากับประตูนี่ต้องเฮ็ดอยู่พี่อีกบ่
มันนี่ตรงนี้
เฮ็ดสองปล่อง
มาพี่ 2 เมตร 30 3 เมตรปลาย 3 เมตร 20นี่ใหญ่กว่า
เป็นครัวแล้วเนี่ยมันใหญ่ในจังน้อยเนาะเพื่อเอาไว้ตู้กับข้าวกับน้ำหรือว่า วางถ้วยบ่วงนั่นแหละ ห้องน้ำเฮาก็บ่ต้องเน้นใหญ่ปานใดก็ได้ โอ้ เอา เช้าแล้วบัดนี้เนาะ ตกแก้ฮ้อนซื่อๆหรอกฝนกะ อ๋อผังท่อนี่ยาวสุดพี่เด้นี่เนาะ อ๋อใส่น้ำนี่ซ้ำสิใส่เนาะ <laughs> อืม
อยู่บ่
อืม
อยู่เนาะ มือช่างบ้าน
โอ้ไม้ฝานี่ก็เดือลายอยู่เนาะ
ไม่ใช่ลาย ตัวสีเทายังสองเครึ่ง
เอาไว้ ปิดยังเดือลายอยู่ได้นี่เนาะ แต่ว่ามันทั่วแท้มันสองสีเนาะ สองสีโดยเอ้าเนาะทางว่าบุญคง น้องดาว ฝนตกระบาดฮ้อนเนาะ
โดยบึง
เป็นนี่ได้คนน้อยอยู่ดีไม่แห้งอยู่บ่บ่ได้เจ็บได้ไข้บ่
โดย ออกเป็นดี
<laughs> เด่นเนาะ
เอ้า ออกลิ้นมาเป็นไงนี่
<laughs> กินน้ำลายเลย ฝนสิตกแห้งบ่จักร้องนี่อึ้งสิออกบ่จักนี่ บ่ ว้าย
เรือนมันเนาะ ต่ำ
<laughs> เอานั่นแหละเนาะ เชิญหมดแล้วนี่ก็เนาะคันฝนตกแห้งนี่เนาะ เริ่มทะลักเปื่อยลงไปหมดเลย ยังนอกบาดนี่ โอ้ ขุดน้ำแล้วนี่เนาะน้ำสากแล้วนี่ โอ้ ใครอยู่ขุดลงบ่พอนะ10 เมตรก็มีน้ำเลย เอาไปเบิ่งน้ำกันอีกถามเราอีกก่อนจักหน่อย ก็เนาะมันสิบ่สั่นกิ่งดิ่งพุ่นบ่นี่ ระวังเด้อนี่เด้อ จักหน่อยเป็นวินนี่พอแห้งได้นี่เนาะไปอันขุดตอนไหนนี่นะ
ต้นเลย
ฮะ มาตอนนั้นคือว่ายังบ่ทันได้มีน้ำมีในอยู่
นี่หากระคุด ก็จ้างเขาเจ้า
คนในบ้านนี่บ่ขุดให้
โดย
จ้างเท่าไรลูก
จ้างเม็ดหนึ่ง400,000
เม็ดละ400,000
โดย
อ๋อมันจังเม็ดอันนี้นะเบิดนี่นะเอาบ่เสียงนี่มา4 เม็ด
โดย
ลงไปนี่ได้
โดย4 เม็ด
โอ้มีแต่ว่ามันมีน้ำไว้อยู่เนาะ
โดย
ซื้อโทรมาใส่บ่บัดนี้
โดย อันนี้ยังบ่พอยังสิขุดอีก
ต้องดูดน้ำลงออกก่อนนี่เนาะ
โดย สร้างเมื่อเลย
จ้างคนในบ้านนี่บ่
โดย
รูดขึ้นแล้วก็เอาท่อใส่แล้วก็เนาะ ทำความสะอาด ฝาปิดกั้น พอได้อาบน้ำอาบหยัง อ๋อ ฮ้อน ฮ้อน บาดนี้ฝนตกเซาหยุดเลย หยุดแล้วก็ฮ้อน
ฮ้อนอีหลีฝน
อันอยู่ร้านค้าอยู่นี่เพิ่นยังขายอยู่บ่
โดย ขาย
เพิ่นมีหยังแหน่นะ มีอันนี้อยู่บ่ เป๊ปซี่มีหยังอยู่บ่
โดย มี
เป๊ปซี่ขวดใหญ่น้ำก้อนมีอยู่บ่
โดย น้ำก้อน
ไป ย่างไปพุ้นก็ได้ ไปซื้อน้ำมาให้ช่างก่อน มากินก่อน ฮ้อนแท้นี่
โดย เฮ้ย ฮ้อนอันนี้
ลุกอ่ะ ช่างกินข้าวแล้วบ่
ช่างกินข้าวแล้วแม่ กินแล้ว เฮาไปหาหน่อไม้เมื่อกี้ ช่างกินข้าว อุ้ย
โอ้ย หยัง
ตกใจ ไปทางไหน
โอ้ เดี๋ยวรอพุ้นละ ย่างโค้งพุ้นละ มันเนาะ เดือดดีล้อนี่เนาะ มันต้น
ไปทางนี้เลยบ่เสียง
ไป ไปนี่ละ ฮ้อน ฮ้อน
กวนเจ้า
ใส่อันนี้นี่เนาะ เอาขวดใหญ่และ เป๊ปซี่ขวดใหญ่มีบ่ ก็น้ำก้อนน้ำมาแล้ว เป๊ปซี่จักสองขวดก็ได้ มาสองขวดแล้ว กับน้ำก้อนถุงหนึ่ง
โดย น้ำก้อนบ่มี
ฮะ
น้ำก้อนบ่มี
บ่มีบ่
โดย
เอาแต่น้ำนี่ก็ได้สะ เอามาสองขวดเลยก็ได้
สองขวดบ่
เอามาโลดสองขวดโลด แบ่งอันกินนั่นแหละ คันว่านั่นก็เอาไว้ตู้เจ้า
มีแต่อันนี้เป๊ปซี่
เอา หมด อันนั้นก็ได้ เอาแก้วนะ
อ๋อ เป๊ปซี่ยังเหลือบ่ได้เย็น
บ่เป็นหยัง เอาตัวนี้ก็ได้ ปนกันนั่นแหละ เอาจ่ายเงินเพิ่นก่อน เท่าไหร่นี่
ตุกละ 20 พัน
ฮะ อ่ะ ตุกละ 20 พัน โอ้ ขวดบักใหญ่เนาะ ตุก 20 พัน โคตรดีเด้อนี่
มันตุก 20 นี่แม่น
อันบักพริกถุงนึงได้นะ เหลืออันนี้เท่าไหร่สะดุ 40 เอาบักพริกมาให้บ่เชียงก็ได้ถุงหนึ่ง เอาไปอันนั้นก่อน อ่ะ เอามาพริกก็ได้ ไปฝากให้ผู้ตู้เอาเดียวก่อน ไป
ไป
ฮ้อน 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 โอ้ ป้าเจ้าได้เนาะ
โดย นี่ก็ป้า ป้ามา
อ๋อ โธ่ ฮ้อนๆเนาะ
อยู่เฮือนบ่เสียงเท่าไรเขาขายนี่บ่อยู่บ้านบ่เสียง
นี่บ่
โดย
25,000
โอ้
ขายเช้านี่บ่ได้หรอก ภาษีมันแพง
อยู่นี่เพิ่นสั่งแต่เวียดเด้เอาแต่เวียด
ของเวียดเนาะ
โดย
ว่าเพิ่นนั่นเพิ่นส่งมาแต่ไทยเด้ ไทยกับของเวียดมันก็แตกต่างกันเนาะ เอาแก้วมาเปิดสร้างเขา บ่ว่าแต่สร้างแล้วเชียงก็อยากคือกันแล้วฮ้อนแล้วนี่
แก้ว
<laughs> กินน้ำกันนี่แหละนี่
โดย
ตกดบันฮ้อนเอาแก้วลงมาก็ได้นี่ เห็นน้ำกันสองคนเนาะสร้าง ไผสะผู้น้อยนี่ลูกไผนี่ ลูกป้าอยู่บ้านอดอน เพิ่นมาอยู่นำซั่นบ่
จอกเนี่ยพอช่วย พวแล้วมากระจอกให้ล่ะ
เพิ่นว่าแล้วเนี่ยเพิ่นมายิงกันกินเอา
อันอ้อยไป จอยทอปกันนะทอปกันนะ
เอาอันนี้ก็ได้ เอา
ไปทอปนี่บ่
เอาน้ำเขียวนี่ก็ได้เอาไปทางมาบุญก็ได้ไป
เดี๋ยว
เดี๋ยวตัวนี้ให้ทางสร้างแล้ว
เบิ่ง
ฮะ ตั้งจอกบ่ ฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นก็แม่น เดินทางเมื่อก่อนนะมื้ออื่นเมื่อเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อน บ่ไหวละเลยหลายกิโลละหลายร้อยละ
ฮะบ่เสียงคือบ่ไหวแท้
โอ้ยเมื่อไวไปไววะ โอ้มันนี่ได้นี่
เอ้ย
มามามาเพิ่มพลังก่อน
นอนนะนอนฮ้อนเว้ย
โอ้ไหวหรอกฮ้อนแบบซี่นี่
ฮ้อนก็ดี
เออฮะ
ยังไง
น้ำ
มันยังจะเห็นนี่
สปาย
ของเวียด
ของเวียดบ่นี่นะ
20,000 กีบ
โอ้
เป็นของไทยนั่นโอ้30พู้นแล้วนี่
แต่ของลาววะแท้
เด้ภาษาเวียดติดข้าง
ส่วนหลายมีแต่ของเวียดเนาะ
ของเวียด
20,000 หาลองเบิ่งอยู่ฮะ
โอ้ยข้อยก็ยันเบื่อคือกันเนาะ
โอ้ย
ยันเบื่อก็บ่ต้องกิน
<laughs> ก็ยันฮ้อนบ่หลายกว่าเดี๋ยวนี้
มันซ่าหน่อยเด้ มันต่างกันนะ
แตกต่างกันนั่นแหละ ลมอารมณ์บ่ค่อยหลายปานใดเนาะ
เจ้ากินก่อนนะ เจ้ากินก่อน
บ่เป็นหยัง ข้อยซื้อเอง ข้อยจ่าย ข้อยกินเองก็ได้
ຢ້ານເຈົ້າເບື່ອຂ້ອຍ.
ເອົາ ລອງເບິ່ງກ່ອນຊະເນາະ.
ເປັນໄງ?
ໂອ້ ຫອມເດ້.
ຫອມບໍ່?
ຫອມ ຫອມ. ຄັກຢູ່ ໃສ່ນ້ຳກ້ອນອີກຈັກໜ້ອຍ.
ໃຊ່ບໍ່?
ບໍ່.
ເຮີ້ຍ
ພໍບໍ່ ວ່ານະ ບໍ່ກິນໂລດ.
ຫອມ ຄັ້ງແລກເດ້ນີ້.
ແຕ່ມັນຈາງ
ແຕ່ວ່າມັນຈາງເນາະ ມັນບໍ່ຫວານ. ແຕ່ຖາມວ່າຊ້າບໍ່ ຊ້າຢູ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ກໍຊິແຕກຕ່າງກັນກັບລົດຊາດອັນຢູ່ມາສົ່ງມາແຕ່ໄທ ຕ່າງກັນຫຼາຍ ຕ່າງກັນເນາະ.
ຕ່າງກັນເລີຍ ແບບບໍ່ແຊບເລີຍແຫຼະ.
ແຕ່ວ່າຢາກຈືດໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ.
ຈືດ ແລ້ວກໍບໍ່ຊ້າແຮງ.
ບໍ່ຊ້າປານໃດ.
ເອົາ ບໍ່ໄລ
ເອົາ ບໍ່ໄລ.
ເອີ ມາໃສ່ຫຍັງອີກນະ?
ອັນນີ້ບໍ່? ໄປຝາກພໍ່ຕູ້ວະ?
ການຮ້ອນໆ ພໍດີ
ຝາກພໍ່ຕູ້ເອົາດຽວ
7 ປີ.
ຮ້ອນເລີຍ ຮ້ອນເລີຍນີ້.
ນະ ລູກຈັບກ້ອງໃຫ້ແດ່ແປັບໜຶ່ງ.
ຕົກ
ກິນແລ້ວບໍ່ເຂົ້າ ສົມຍອດ?
ຍັງຢູ່ ກິນແຕ່ເຝີ. ຢາກເລີຍເດ້.
ຫາກິນເຂົ້າບໍ່ເຮົາ?
ແລະໄປກິນພຸ້ນລະ.
ເຂົ້າກິນນ້ຳເນາະ ໄປກິນແກງໜໍ່ໄມ້ຂ້ອຍດຽວນີ້ນະ.
ແກງໄມ້ໃຊ່ ໜໍ່ໄມ້ສອງໜໍ່ນະ.
<laughs>
ສອງໜໍ່ກໍໃຫຍ່ໄງ ສອງໜໍ່ຊ່ຳນີ້.
ຄັນຄືຢູ່ບ້ານເຮົານີ້ແມງແຄງແລ້ວເນາະ. ແຖວນີ້
ຖ້າ
ແຖວນີ້ບໍ່ມີຂາຍເນາະ ແມງແຄງ ແມງແຄງຈິກ ແມງຈັກກະຈັ່ນ ບໍ່ຄ່ອຍມີແຖວນີ້.
ວ້າ ນ້ອງແວະໃຫ້ ເອີ ເລີຍກໍໄດ້ຈະໄດ້
ແບບທຳມະຊາດນີ້ນະນີ້.
ຢ່າແລ້ວ ຢ່າແລ້ວ.
ແມ່ນຫຍັງນະ?
ບໍ່ ບໍ່ກິນ
ຖາມອາຫານ.
ກິນດອກ ບໍ່ໄປຫາກິນເອງ.
ເປັດເດ້.
ບໍ່ຢາກໄດ້ໄປຊັ້ນນະ ແກງໜໍ່ໄມ້ພຸ້ນ.
ນະ ຜູ້ປາ.
ບໍ່ກິນໂລດ.
ບໍ່ ບໍ່ກິນເດ້ ບໍ່ມັກກິນແບບຊີ້. ຢາກກິນແກງ ຢາກກິນແກງໜໍ່ໄມ້ ແກງຫວາຍພຸ້ນ.
ໂອ້ ປານະ.
ໂອ້ ມັນຍັງຄືຮ້ອນແທ້ນີ້ເນາະ.
ຮ້ອນແຮງ.
ຮ້ອນ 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 ຮ້ອນ.
ປາເຊ ປາເຊ.
ເອົາໄວ້ກິນໂລດ ເອົາໄວ້ກິນໂລດ.
ໄດ້ແລ້ວ ຍັງຊິຂຶ້ນໄປພຸ້ນຢູ່ ກິນເຂົ້າຢູ່ພຸ້ນລະ.
ບໍ່ ກິນນີ້ຄືຊິຕົກແລ້ວມັນຮ້ອນເນາະ. ໂທລະສັບກໍຖ່າຍດົນກໍບໍ່ໄດ້
ຕັດໄດ້ ຕັດປຸດໂລດ ອັນນີ້ກໍມັນຮ້ອນພີ່ນ້ອງ ອຸນຫະພູມແຮງຫຼາຍສູງ ໂທລະສັບກໍຈົນວ່າປິດເອງ.
ພຸ້ນລະ ຂຶ້ນໄປທາງຫາປະຕູອາເດຍພຸ້ນລະ ໄປຮອບເຊົ້າລາວກໍບໍ່ໄດ້ອັນຢູ່ ລາວໄປເຮັດວຽກລາວ.
ບໍ່
ໜ້າຈະມາແລ້ວຊ່ວງນີ້ ຊ່ວງແລງໆຫັ້ນແຫຼະ ແລ້ວກໍຈັ່ງຊິເຂົ້າໄປເບິ່ງຫ້ອງນ້ຳນ້ອງນ້ອຍນຳມື້ນີ້ກໍວ່າກັນ.
ຮ້ອນແຮງ ຮ້ອນແຮງ. ປຽກບໍ່ໄດ້ຂ້ອຍນີ້.
ຟືນກໍເດີນທາງແລ້ວມື້ອື່ນນີ້.
ເອົ້າ ເມືອໄວ
ເມືອແລ້ວ ມັນເລີຍ 400-500 ກິໂລເລີຍ.
ນ້ຳມັນບໍ່?
ນ້ຳມັນເຄື່ອງ ໄປດື່ມໄດ້ຂ້ອຍກໍ.
ເຈົ້າ 400-500 ກິໂລ ຂ້ອຍເລີຍມາ 2-3 ພັນ.
ບໍ່ເນາະ ລົດເຮົາແລ່ນຕະຫຼອດໄດ້ ກັບຢ່າງເມືອໃຫ້ທາງຊ່າງເພິ່ນເປົ່າແອອີກຈັກໜ້ອຍກ່ອນ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ເຮັດຄືກັນເລີຍ.
ເພາະວ່າເພິ່ນວ່າ 6 ເດືອນເທື່ອໜຶ່ງ ເຈົ້າມາເປົ່າເທື່ອໜຶ່ງເດີລາວວ່າ ມາເລເຊີຍິງເປົ່າອອກຂີ້ຝຸ່ນອອກ ມັນຈຶ່ງເຢັນ. ລົດໜຶ່ງມາລົດເຮົາກໍມັນຊິບໍ່ເສຍງ່າຍລາວວ່າ ໄອ້ມັນຮ້ອນມັນຕັນ ມັນຊິທຳໃຫ້ເຄື່ອງມັນຊິພັງງ່າຍ ກໍເລີຍວ່າຊິເມືອເປົ່າ. ລຸງເຮີມແລ້ວເມືອແລ້ວ ບອກເພິ່ນລະເປົ່າແລ້ວ.
ເຮີມເມືອເມື່ອວານນີ້.
ຊິເມືອເຊັກນັ້ນແມ່ກັບເມືອເກັບເຄັດທາງສາວເທແມ່ປຸ້ງຫັ້ນແຫຼະ.
ໂອ້ ໄດ້ບໍ່
ຊື້ໂຊລາເຊວມາໃຫ້ລາວກ່ອນ.
ໄດ້ບໍ່ ເຂົາເຈົ້າໄປສອນປາ.
ຈັກອັນນັ້ນກໍສອງມື້ກໍຂຶ້ນມາອີກ ແລ້ວກໍແມ່ນວ່າວັນທີ 29 ກໍແມ່ນເມືອກໍຫຼິ້ນບຸນບັ້ງໄຟໄດ້ແລ້ວບາດນີ້.
ໂອ້ຍ ຂ້ອຍວ່າພຸ້ນລະ ໄຟເມືອບັດເມືອ.
ພຸ້ນກໍຄືວ່ານັ້ນພຸ້ນກັບລົດນີ້ແຫຼະ ຄັນວ່າບໍ່ໄດ້ປ່ຽນ ຄັນປ່ຽນນ້ຳມັນເຄື່ອງມາແລ້ວກໍວ່າປະມານວັນທີ 29 ພຸ້ນວ່າ.
ກໍຍັງຢູ່ ຍັງນ້ຳມັນເຟືອງທ້າຍ ແລ້ວກໍຫຍັງ ນ້ຳມັນເກຍ ສອງສາມຢ່າງ.
ເຊັກໃໝ່ນະ ມັນລົດເຮົາເດີນທາງຕະຫຼອດ.
ວ່າຊິປ່ຽນໃຫ້ເບິດ ຕອນນັ້ນຕົກຢູ່ 5 ລ້ານປາຍ ເກືອບ 6 ລ້ານ.
ໂອ້ ໂອ້ ຄັນປ່ຽນເທື່ອດຽວນີ້ບໍ່ໄດ້
ກໍເລີຍ
ເບິດຫຼາຍ.
ຍັງເຫຼືອຢູ່ລ້ານ 2 ລ້ານນີ້ແຫຼະ ອັນວ່າສອງສາມລາຍການນັ້ນກໍເລີຍ
ນ້ຳລົດນ້ຳລາງນີ້ແຫຼະເນາະ ມັນ
ເບິ່ນນະແຄນ
ກິນຂ້າວຢູ່ອີກ ລົດຫຼາຍຢ່າງຫຼາຍແນວ.
ມັນວ່າງ່າຍ ມັນຊັກໜ້າດຶງຫຼັງເນາະ.
ມັນດຶງໜ້າດຶງດັງ ຖ້າວ່າເຈີແບບຄືລົດມາພ້ອມກັນກັບແນວຢູ່ແນວກິນຊີ້ນີ້ ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ຢາກໄຫ້ພຸ້ນແຫຼະ ໂອ້ຍ ຍັງນ້ຳຕາຄຸພຸ້ນແຫຼະ.
ໄດ້ລະ ເຮີ້ຍ.
ເອົາແຫຼະເນາະ ມີແຕ່ວ່າຕາມນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ມາຢ້ຽມຢາມ ແລ້ວກໍຖາມເບິ່ງທາງຊ່າງເພິ່ນກໍງານເກັບຕົກທາງຫ້ອງນ້ຳນ້ອງປູນາກໍຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ. ມີວັນເວລາຈັ່ງຊິເຂົ້າໄປຢ້ຽມຢາມທາງນ້ອງເພິ່ນນຳກັນອີກເທື່ອໜຶ່ງ.
ຢາບເລີສັກ.
ອັນນີ້ກໍທາງຊ່າງເພິ່ນກໍມາດຳເນີນການໄດ້ສອງມື້ນີ້ແລ້ວເນາະ ໃນການຕໍ່ເຕີມ ໃນການດຳເນີນການເນາະ. ດຽວເບິ່ງນຳກັນ ຫຼັງຈາກເຮັດແລ້ວນີ້ກໍເນາະ ວ່າຊິອອກມາແບບໃດ. ເອົາເນາະ ລາພີ່ລານ້ອງໄປກ່ອນ ດຽວຈັ່ງໄປກິນເຂົ້າກິນນ້ຳພີ່ນ້ອງເນາະ. ຮ້ອນແຮງ ຟ້າຝົນກໍຕົກ ເປັນຈັ່ງໃດເນາະພີ່ນ້ອງເຮົາ ທາງອື່ນທາງໄກ ຟ້າຝົນຕົກຢູ່ບໍ່ເນາະ? ຄອມເມັນບອກແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ຊ່ວງນີ້ກໍຊ່ວງລະດູຮ້ອນ ຟ້າຝົນຕົກກໍມາກັບພາຍຸ ມາກັບຟ້າກັບປ້ຽງແດ່ ມື້ວານນີ້ກໍຕຸ່ມຕ່ຳຕຸ່ມຕ່ຳເນາະ. ເອົາ ບາຍບາຍເດີພີ່ນ້ອງເດີ ພົບພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າເນາະ.